พับกระดาษของน้องๆกันดีกว่าครับ นี่ครับน้องเซนกับไอครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย
เดินวางพื้นง่ายกว่าไหม
แหม่เพิ่งจะเริ่มพับนะครับก็เริ่มมีคนส่งเสียงทายกันแล้วครับ ดูออกแล้วเหรอครับเนี่ย เอาละครับน้องเซนพับเสร็จก็ส่งให้น้องไอต่อนะฮะแม่จะพับออกมาเป็นอะไรนี่เพื่อนๆจะทายถูกหรือเปล่า ส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับคิดว่าเป็นพัดครับ พับเป็นยาวๆแบบนี้น้องๆทางบ้านรู้กันหรือเปล่าว่าเป็นอะไร
ซูเปอร์สมาร์ทท้ากับทาย พวกเราต้องทายว่าจากภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยจินตนาการจากการพับกระดาษเมื่อทำเสร็จแล้วจะกลายเป็นรูปอะไรที่เราเห็นนะครับ 1. นกยูง 2. งูพี่ตาต้าครับ
งู
กระดาษที่เห็นเป็นงูทำไมถึงเป็นงูครับ
เพราะเขาอาจจะทำมาพับๆเป็นยาวๆก็ได้ครับ
โอ้พับแล้วยาวนะรัฐครับ
ผมว่านกยูงครับ
นกยูงเพราะอะไรครับ
ตัวมันคล้ายๆกับเหมือนหางนกยูงอะครับ
แต่มันพับติดก็มันก็เหมือนงูนะโฟกัสครับ
นกยูงค่ะ
นกยูงครับเหตุผลเดียวกันไหม
ค่ะ
คิดยังไงครับที่ไม่เหมือนเพื่อนอยู่คนเดียว
เพราะเขาอาจจะเป็นงูเหลือมที่มีลายจุดๆ
งูเหลือมมีลายจุด <laughs> คุยกันดีกว่าครับปรึกษากันครับเชิญครับ
น่าเสียดายนกยูง
อ้าวพวกเราคุยกับเพื่อนกันแล้วมั่นใจทายว่า
นกยูง
งูหรือนกยูงต้องไปฟังไปดูน้องๆอนุบาลเฉลยครับ
ครับ
เป็นพัดยังไงอะครับ
มันกางออกมาได้
นกฮูกคิดว่าอะไรครับ
ดินสอโซด้านสองโซด้าน
มีใครฟังรู้เรื่องไหมครับเนี่ย นี่ครับมาพับกันต่อครับเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ เห็นเหมือนจะมีหัวแล้วด้วย
กิ้งก่า
หลังจากใช้จินตนาการกันไปแล้วนะครับเราก็มาฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กกันต่อ สัปดาห์หน้ามาสนุกกับการใช้จินตนาการกันต่อกับนม UHT Enfagrow A+ จ้า
ไม่ถูกจ้า เวลาสะสมยังอยู่ที่5 วินาทีครับ ลุ้นกันต่อกับ